คือนะ เราใกล้จะทำ Snake Man ได้แล้ว Yes Snake Man 6 ดาวครับ อ้าย กลิ่นหอมของ Snake Man นี่มันหอมจริงๆ โคตรหอม ตอนนี้เหมือนได้ว่าผมเอาแล้ว หาบ้าอะไรไม่เรา อีกูนี่จอนยินลิ้ว บุญลิ้ว เดี๋ยว6 โมงเร็ว ตอนนี้หมาได้มานอนในบ้านเร็ว ไม่ ไม่ ไม่นะแม่ เจ็บเหลือเกิน ไปกันเลย มันจะได้ปีไหนก็ไม่รู้ ไป เห็นนี่ไหม แค่เดียว อะไรชิบหาย นี่ ขาดแค่นี้ คุยคุย คุยคุยคุย fuck you fuck you อี ไปแล้วตัว อี ตา ใส่ออฟแบบมั่วๆชิบหาย ดูออฟที่จะใส่สิโคตรมั่วเลยเฮีย What the fuck man? เอ้ย เวลามันไม่ลด เวลามันไม่ลดรีเควียมสินะ นี่ไง ตู้ทำไมรีเควียมสินะ แกเข้ามาให้ฉันได้ไง แกมันปอ แกมันปอง แกมันบ้า แกมันบ้า เอาอะไร แกมันบ้า ผู้เล่น ไม่มีอะไรหรอก อยากให้พากย์เสียงนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์ แล้วกดติดตามกดไลค์ด้วย ถ้าอยากทำเสียงนี้อีกนะ โอเคไหม <laughs> เสียงตลกไหม เนี่ยเราทำสำหรับฟาร์มอะ เย้ เย้ ว่าบ้องคอ บ้อง บ้องอะไรนะ มันเป็นบ้องอะไรนะ บ้องกัน ไม่มีใครได้เสียงใช่ไหม ไม่มีใครได้ยินแน่นอนแน่นอน หมุนตัวหมุนตัว บลาบล เจ้า เจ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  โคตรน่าตลก ใครสงสัยว่าตัวนี้คือตัวอะไร ตัวที่เหี้ยชิบหายแม่งถึงไม่จะกล้ามใหญ่ในเวทผนึกมาเลยแต่เหี้ย ตุ๊ด มันก็ตุ๊ด มันคือมันตุ๊ดอ่ะ เข้าใจไหมเดี๋ยวดูท่ามันนะ หมัดทมิน นี่ไงหมัดทมิน เย้ ไอ้ ยี่กี่ดอก ทำไมมึงใช้เงินกูเยอะขนาดนี้ ทำไมมึงใช้งานกูเยอะชิบหาย ทำไมมึงใช้งานกูเยอะชิบหายเลย ก็กูจะใช้งานนะมันคืออะไรฮะ ไล่ออกเออ ตัวมา ดีกว่าอีก โอ้ my god โอ้ my god นารูโตะ โคตรเท่ นารูโตะ นารูไอ้เหี้ยเตอ ดามีเท่าไหร่ ดามี2,000เอาไป ตาไปกูเอ้ย เอาพีเตอร์ตัวนี้แม่งไอชิบหาย เอ้ยอันนี้กู รถไฟ ปูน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 รถตั้งปูน ปูนปูนมาส่งยาแล้วจ้าปูนปูนมาส่งยาแล้วจ้า ตายซะปูน ปูน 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 ปูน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  ปูนปังสลับ เดี๋ยวนี้ ขี้ ฟาร์แมน โอเค หนาวดิ เฮ้ยเพื่อนอัพไปถ้าเปลี่ยน skill อะไรแล้วก็โลกระเบิดแน่ โลกแม่งต้องระเบิดแล้วถึงตาละวายวสานแล้วโทรศัพท์กูก็จะต้อง สดิอ่ะ ดูเสียงนี่สิ โคตรดัง โคตรดัง ปิดแม่งไอ้เหี้ยโคตรดัง แม่งโคตรดังเลย เฮ้ย เห็นมีด แกเห็นมีดนี่ไหม กูจะแทงปีกมึง อีเหี้ยไม่มีมีด กี่บายแล้วอ่ะ เสียงโคตรตลก ไอ้เหี้ยตา ฆ่ามึงไอ้โตเหี้ย ไม่มีอะไร ไอ้ตู อ่ะ ไอ้ตูฮิอ่ะ ไอ้ตูอ่ะ ตูอ่ะไอ้ตัว เฮ้ยไม่มีอะไร นี่มันไส้ มันไส้ กูมันไส้มันจริงๆนี่มันจื้อ ไป หยุดนะ ห้ามพูด โอเค ไอ้ คุณโดนแบน บีบคอตาย อ่า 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 ปุ้งปุ้งปุ้งวันนี้ปาปูแบวปุ้ง เสียงโคตรอะไร คอมกูละ ไอ้เจ้าพ่อแม่ ไอ้พ่อนะเสียทำอย่างเงี้ย เอ้ยเป็นห่วงสุขภาพโทรศัพท์กูบ้าง เอ้ย ไอ้ยูติดไม่ได้ เออต้องปิดเสียงแล้วสินะ ต้องปิดเสียงแล้วปิดเสียงไอ้วะเนี่ย โอเคปิดเสียงแล้ว เอา อะไร ฮะ พ่อมาที่บอกว่าระวังยุงด้วย
ระวังยุง
ใช่ยุงมันเยอะมาก
ยุงเยอะมาก
เออ
กินข้าวไหมป้อม
ฮะ
หรือยังรอแม่
คู่น่าจะ
กินกี่ทุ่ม ยังไม่กินใช่ไหม
6 โมง ตรง
ฮะ
6 โมง เห็นไหมนะ
จะกินกี่โมง
6 โมง
เอาอุ่นเลย
โอเค วางไปเลยโอบิโตสุเทพเฮ้ย เสียงมันจ้าเลย วีตูมโลกระเบิดปัง เฮ้ยทำไมมันเหมือนกับ นารูโตะ นารูโตะ ไม่ได้พาดพิงใคร ไม่ได้พาดพิงใครทั้งนั้น ไม่ได้พาดพิงใครเลย ไม่ได้พาดพิงใครจริงๆไม่ได้พาดพิงใครจริงๆ จริงนะไม่ได้พาดพิงใครเลย เฮ้ยยำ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 นะ เฮ้ย มันไอ้ตู มันคือไอ้ตูนี่ ไอ้ตูจังไว้นะไอ้ตูมันก็ดู ว่าไม่ได้พูดถึงใครนะเดี๋ยวโดนจับนะ ถ้าพูดถึงไอ้คนนั้นน่ะเดี๋ยวมันจะโดนจับ เข้าข้อหา ทำลายร่างกายพ่อมึง ตาย เชี่ยนี่ อะไรปะอ้ำ ระเบิด ระเบิดนี่ระเบิดนี่ ขอขอบคุณคนนี้นะครับ DIREH 2 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออถ่ายรูปนี่แหละ นี่เป็นไง โอเค ว่าบอสตายเลย เอ้าบอสตายแล้วเหรอง่ายจัง ง่ายจัง พักกูให้คนเบรก ดูช่วยจริง จริงจริง จริง นี่มันช่วยจริง จริง Yes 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 ใกล้แล้ว กำลังแล้ว กินอันหอมหวาน นั่นก็คือ ลูฟี่ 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 ลูฟี่ลูฟี่ลูฟี่มาแล้วเจ้า โอเค ขาดอีกกี่ตัววะ ตัวเลเวล2ขาดอีกกี่ตัว ขาดอีก2ตัว แปะตาย อ่ะโคตรแพงค่าวางอ้อ ให้ตายเลย
ไหนอ่ะ
ฮะ ช้อน จู้ ตรงครัวน่ะ ตรงครัวข้างนอก โอเค ก็จบคลิปเท่านี้ ต่อ EP ต่อไป ต่อ EP ต่อไปได้ไหม โอ้ยเดี๋ยวปิด